มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า
ศิษย์พี่ใหญ่ของจิ่งจิ่ว คนจะอย่างไรก็ไม่ใช่กระบี่ ความคิดที่ไม่สามารถยืนยันได้ แต่ถือว่าเป็นการคาดเดาประการหนึ่ง คำกล่าวที่ว่า กายกระบี่ตามธรรมชาติ ได้แต่ถือเป็นสมมติฐานประการหนึ่ง หากนั่นไม่ใช่ประกายกระบี่ตามธรรมชาติ อย่างนั้นเป็นอะไร ผู้ครองยอดเขาบึงเขียวครามที่นั่งนิ่งเงียบตลอดเวลาพลันเอ่ยปากถามขึ้น ฉากการต่อสู้นั้น เป็นสิ่งที่ศิษย์ธรรมดาทั่วไปชมดูไม่เข้าใจ แต่พวกเขาเป็นยอดฝีมือในเชิงกระบี่ ไหนเลยไม่สะท้านสะเทือนได้ มือทั้งสองของมันเป็นเรื่องราวใด ผู้ครองยอดเขาเสวยสุขขมวดคิ้วกล่าวว่า กระบี่บินของกัวหนันซานไม่ใช่กระบี่บินทั่วไป กระบี่ของกัวหนันซานซึ่งเป็นศิษย์คนแรกของเจ้าสำนักเขาเขียวย่อมไม่ธรรมดา มันมีนามว่าทะเลคราม เป็นยอดกระบี่ชั้นที่สอง เพื่อได้รับการยอมรับจากกระบี่ทะเลคราม กัวหนันซานต้องใช้เวลาถึง2 ปี จึงล้าหลังกว่าจั๋วอยู่ซุยและเจ้าล่าเยี่ย แต่ยอดกระบี่เช่นนี้กลับถูกบิดหักไป ไม่ทราบต้องใช้เวลานานเท่าใดค่อยหลอมสร้างขึ้นมาใหม่ เหล่าผู้ครองยอดเขารู้สึกเสียดายยิ่ง ต่อให้จิงจิ่วใช้วิชาหัตถ์มหากรุณาของวัดเกิดผล ก็ไม่สามารถตะปบคว้ากระบี่เล่มนี้เอาไว้ ตามตรรกะทั่วไป ไม่ว่าผู้ใดคิดเลียนแบบจิงจิ่วโดยการตะปบคว้ากระบี่ทะเลครามเล่มนั้น นิ้วทั้ง10ต้องถูกฟันหัก ต่อจากนั้นฝ่ามือต้องขาดไป ผู้ครองยอดเขาเสวยสุขขมวดคิ้วกล่าวว่า นอกจากว่าเจ้าผู้นั้นยังฝึกวิชากายวชิระ ผู้ครองยอดเขาแต่กาลก่อนกล่าวว่า เมื่อ3 ปีก่อนยอดเขาเลิศจริยาเคยระแวงสงสัยมาก่อน เมื่อ3 ปีก่อนยอดเขาสุดปลายเทพคืนสู่แสงสว่าง ตอนนั้นฉืออั้นบอกว่าจิงจิวอาจฝึกวิชากายวชิระ ตอนนั้นผู้อาวุโสยอดเขาท่องเมฆกล่าวผสมโรงว่าจิงจิวชมชอบลูบคลำศีรษะคน หรือพฤติกรรมเช่นหลวงจีนกรอกขม่อม สำนักเขาเขียวไม่เชื่อข้อสันนิษฐานนี้ ยึดถือเป็นเรื่องล้อเล่นประการหนึ่ง ตอนนี้ดูเหมือนว่ายอดเขาเลิศจริยาไม่ได้กล่าวล้อเล่น สายตาหลายคู่จ้องจับที่กระบี่สามเสี้ยเล่มนั้น เหล่าผู้ครองยอดเขาทราบว่าผู้รักษาวินัยกระบี่กำลังสดับฟังคำสนทนาในที่นี้ ผู้ครองยอดเขาแต่กาลก่อนกล่าวว่า หากฝึกกายวชิระบวกกับวิถีกระบี่สำนักเขาเขียวเรา ไม่แน่ว่าจะเพาะสร้างกายกระบี่ตามธรรมชาติสำเร็จ ผู้ครองยอดเขาเฉิดโฉมกล่าวว่า หลวงจีนเหล่านั้นก่อกวนเลศนัยใด หากว่าก่อนออกจากวัดก็เพาะสร้างกายวชิระสำเร็จ ไหนเลยปล่อยให้มันจากมา เข้าสังกัดสำนักเขาเขียวเราแทน หากว่าเรื่องนี้เป็นความจริง หลวงจีนวัดเกิดผลเข้าสู่โลกีวิสัย ต่อให้ในวันหน้าจิงจิ่วคิดกลับวัดเกิดผล หากว่าสำนักเขาเขียวเกิดเรื่อง ก็ต้องกลับมาช่วยเหลือ ผู้ครองยอดเขาแต่กาลก่อนขบคิดแล้วกล่าว เราจะหารือเรื่องนี้กับศิษย์พี่เจ้าสำนัก ทั้งขอให้ศิษย์น้องทั้งหลายอย่าได้เปิดเผยออกไป และอย่าได้ไปสอบถามวัดเกิดผล แสร้งเป็นไม่ทราบอันใดทั้งสิ้น ผู้ครองยอดเขาทั้งหลายเห็นพ้องด้วย ตอนนี้ความสำเร็จของจิงจิ่วอยู่ในขั้นธรรมดา ที่หักกระบี่ของกัวหนันซานเป็นเพียงการฉกฉวยเอาเปรียบ ไม่ว่าผู้ใดล้วนดูออกว่าเขามีอนาคตยาวไกล หากว่าข้อสันนิษฐานเป็นความจริง ครั้งกระโน้นวัดเกิดผลเพาะสร้างดาบศักดิ์สิทธิ์ให้กับนิกายดาบวายุ ไม่แน่ว่า100 ปีให้หลัง สำนักเขาเขียวจะเกิดกระบี่ศักดิ์สิทธิ์เล่มหนึ่ง เมื่อกลับถึงยอดเขาสุดปลายเทพ เจ้าล่าเยี่ยล้วงมุกวิเศษที่เปล่งประกายอ่อนจางออกจากแขนเสื้อ มอบให้กับกู้ชิงและชายหนุ่มแซ่หยวน กู้ชิงรับมุกวิเศษ นำชายหนุ่มแซ่หยวนกลับเข้าถ้ำ แปลงสำนึกกระบี่สายหนึ่งลงบนมุก มุกวิเศษพวยพุ่งลำแสงหลายสายฉายอยู่บนผนังถ้ำ ปรากฏเป็นภาพเลอะเลือนภาพหนึ่ง แต่ก็เห็นภาพเหตุการณ์ในงานทดสอบกระบี่วันนี้ นี่เป็นมุกทวนกระแส สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์บางอย่างเอาไว้ ฟังว่าสำนักศูนย์กลางจะมีของวิเศษสิ่งหนึ่ง เรียกว่ามุกคืนฟ้า สามารถฉายภาพเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ทั้งบันทึกเสียงเอาไว้ แต่ว่ามุกคืนฟ้าเป็นของวิเศษอล้ำค่า ถูกเก็บรักษาในหอซ่อมเสริมฟ้าสำนักศูนย์กลาง ไม่เคยมีคนเห็นมาก่อน แสงสีสนธยาลาลับ ม่านวิกาลคลี่คลุมลง หมู่ดาวกระพริบแสง ป้านน้ำชาสงบนิ่ง จิงจิวนั่งอยู่ริมหน้าผา ทอดตามองไปยังยอดเขาไกลตา นิ่งเงียบงันไม่กล่าววาจา ไม่ทราบครุ่นคิดอันใด เจ้าล่าเยี่ยเดินถึงข้างกายเขาถามว่า คิดกล่าวอันใดหรือไม่ จิงจิวกล่าวว่า ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าไม่ปริปาก ตอนนี้กลับพูดมากไป สรรพวัตถุในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเรื่องใดล้วนมีเหตุผล แต่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจว่า พวกมันไฉนจริงจังถึงเพียงนี้ ยอมมีชีวิตเพื่อผู้อื่น เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่อาจรับได้ จ้าวล่าเยี่ยทราบว่าเขาพูดถึงยอดเขาสองลืมเลือน หรือกล่าวให้เฉพาะเจาะจงก็คือหลิวสือซุ่ย ดังนั้นไม่ทราบตอบว่าอย่างไรดี จิงจิวกล่าวอีกว่า ความสำเร็จของข้าพเจ้าเชื่องช้าเกินไป จ้าวล่าเยี่ยครุ่นคิด คำพูดนี้ไม่สอดรับกับนิสัยใจคอของท่าน ไม่ทราบว่าเขาได้รับความกระทบกระเทือนใจอันใด จิงจิวกล่าวว่า ทั้งที่ทราบว่าข้างหน้าเป็นอะไร ยังเดินไปโดยไม่หยุดหย่อน ชมดูวิวทิวทัศน์ที่เคยเห็นมา เป็นความจืดชืดไร้รสชาติ ดังนั้นข้าพเจ้าไม่รีบร้อน จิงจิวกล่าวอีกว่า แต่วันนี้ข้าพเจ้าเกิดความรู้สึกเร่งด่วนเป็นครั้งแรก จ้าวล่าเยี่ยถามว่า เพราะเหตุใด จิงจิวกล่าวอย่างจริงจังว่า หากว่าข้าพเจ้าฝึกถึงขั้นทลายภพ ก็สามารถทุบตีไปอยู่จิ้งสักครา จ้าวล่าเยี่ยครุ่นคิด วันนี้ท่านทุบตีศิษย์สำคัญของยอดเขาสองลืมเลือน รวมสามคนยังไม่พึงพอใจอีก ดูท่าเรื่องของหลิวสือซุ่ยคงไม่ยุติในลักษณะนี้ ลำแสงเหล่านั้นกลับคืนสู่มุกทวนกระแสทีละน้อย ไข่มุกประกายราตรีเปล่งแสงเรืองรองใหม่ ภายในถ้ำสว่างไสวดุจกลางวัน กู้ชิง หน้าเคร่งขรึมจริงจัง ชายหนุ่มแซ่หยวน หน้าซีดเผือดลง ภาพของมุกทวนกระแสแม้เลอะเลือน ทั้งไม่มีเสียง แต่พวกเขาดูออกว่าวันนี้เกิดเรื่องอันใด หลิวสือซุ่ยถูกทำลายพลังฝีมือ ขับออกจากสำนักเขาเขียว จิงจิวท้าสู้ศิษย์ยอดเขาสองลืมเลือนสองคน ทั้งฟาดศิษย์คนแรกของท่านเจ้าสำนักกระอักโลหิต ชายหนุ่มทั้งสองสบสายตากัน เห็นเค้าความตื่นตระหนกในดวงตาของอีกฝ่าย กู้ชิงตบไหล่ของชายหนุ่มแซ่หยวน กล่าวปลอบโยนว่าไม่เป็นไร วันนี้ก่อนการทดสอบกระบี่ เขาคาดเดาว่าต้องเกิดเรื่องขึ้น แต่นึกไม่ถึงว่าเรื่องราวจะลุกลามใหญ่โตถึงเพียงนี้ ดีที่หลิวสือซุ่ยรักษาชีวิตไว้ได้ อาจารย์ทั้งสองไม่ได้พลาดท่าเสียที ชายหนุ่มแซ่หยวนนึกเลื่อมใส เห็นว่าสมกับที่อาศัยอยู่บนยอดเขาสุดปลายเทพ3 ปี แม้เผชิญเหตุการณ์เช่นนี้ยังไม่ประหวั่นลนลาน จึงกล่าวว่าศิษย์พี่เยือกเย็นยิ่ง กู้ชิงกล่าวว่า อาจารย์อาหญิง เป็นผู้ครองยอดเขา ท่านเป็นศิษย์อันดับแรกของยอดเขาสุดปลายเทพ ข้าพเจ้าสมควรเรียกท่านว่าศิษย์พี่ ชายหนุ่มแซ่หยวนไม่ยินยอม กล่าวว่า ย่อมต้องนับลำดับตามที่เข้าสังกัดก่อนหลังกัน กู้ชิงสั่นศีรษะกล่าวว่า หากให้นับตามลำดับเข้าสังกัดก่อนหลัง ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ศิษย์พี่ของท่าน ชายหนุ่มแซ่หยวนรับฟังไม่เข้าใจ ถามว่า อย่างนั้นเป็นผู้ใด กู้ชิงทอดสายตามองท้องฟ้ายามราตรี เงียบงันนิ่งนานจึงกล่าว เป็นศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเรา ไม่ทราบว่ามันสามารถกลับมาอีกหรือไม่